สวัสดีค่ะ จากแพมมี่ ฮอนด้า อุบลนะคะ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถยนต์ Honda City นะคะ รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองค่ะ สีแดง Ignite นะคะ สีแดงใหม่นั่นเองนะคะ ราคารถนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น อาร์ เอส ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แบบท่อคู่นะคะที่เห็นกันเมื่อสักครู่เนาะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตยืมรถน้องท็อปมารีวิวนะคะ คันนี้เตรียมส่งมอบต่างจังหวัดเช่นเคยนะคะ ก่อนส่งมอบต่างจังหวัดเนี่ยแพมมี่จะรีวิวทั้งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วซื้อรถออนไลน์ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ และยิ่งซื้อกับแพมแพมตรวจเช็ครายการของแถมพร้อมความเรียบร้อยของรถให้ก่อนทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ว่าเรียบร้อยดีไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะคะ ตามที่น้องท็อปแจ้งพี่แพมเลยนะคะ แบบดำนะคะ สี่สิบหกสิบ เนาะ ก็จะพอดีนะคะ ขับกลางคืนก็จะไม่มืดมากนะคะ ก็จะพอดีเนาะ เพราะว่าบางที่ที่เราไปเนี่ย บางเส้นทางเนี่ย แสงสว่างอาจจะไม่เพียงพออย่างเงี้ย ถ้าเราติดมืดไปก็อาจจะมองไม่ค่อยถนัดเนาะ สเกิร์ตนะคะ ด้านหน้ารถสวยมากๆเลยค่ะ สเกิร์ตสีดำนะคะ ในรุ่นของ อาร์ เอส จะตัดกันกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ก็คือมาจากโรงงานเลยเนาะสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะคะ แล้วก็จะตัดกันกับตัวครีบฉลามนะคะ เพราะครีบฉลามของเขาเป็นสีดำ แล้วก็วันนี้พี่แพมขออนุญาต ขออนุญาตค้างคิ้วกันศาสตร์นะคะ ภายในนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังกลับนะคะ คุณลูกค้า ที่ลูกค้ามองว่าเป็นเบาะผ้าที่ถกเถียงกันไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังกลับจะให้ความนิ่มนะคะ นั่งสบายนะคะ ขออนุญาตค้างคิ้วกันศาสตร์เนาะ เดี๋ยวเช็คของที่โคราชให้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีของก็คือเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ติดตั้งให้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แพมแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ น้ำมันนะคะ พี่เติมเป็น อี ยี่สิบ ให้นะคะ ตระกูลเบนซินได้หมดเลยนะคะ สูงสุดถึง อี ยี่สิบ เนาะสำหรับ City นะคะ สวยมาก แล้วก็เคลือบแก้วพ่นกันสนิมนะคะ พี่แพมทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยครบนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ สองจุดเนาะ ตรงนี้นะคะ กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถปรับระดับกล้องได้นะคะ เปิดมาถาดท้ายนะคะ รายการของแถมก็จะมีชุด safety set นะคะสายพ่วงแบตสายลากจูงไฟฉายฉุกเฉินค่ะก็จะอยู่ในเซตนี้นะคะ หุ้ม belt แล้วก็ถังขยะนะคะ เปิดมานะคะ อันนี้จะเป็นถาดท้ายเนาะที่พี่แถมให้ ในส่วนของด้านล่างก็จะสังเกตเห็นล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็เครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ พี่แพมแจ้งประกันคุ้มครองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประกันของน้องท็อปจะเป็นวิริยะนะคะ แจ้งคุ้มครองให้วันที่เก้านะคะ ก็คือวันที่น้องท็อปรับรถเลยนะคะ ขอบคุณน้องท็อปนะคะที่ไว้วางใจเลือกซื้อรถยนต์ออนไลน์กับพี่แพมมี่แล้วก็ไว้วางใจพี่แพมมี่ดูแลเนาะอ๋อโทษทีเดี๋ยวพี่พาชมข้างในตัวรถค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ แป้นเท้านะคะก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะคะ แตะเบรกนะคะ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ ในส่วนของมาตรวัดตรงนี้นะคะ รถคันนี้วิ่งไปได้แล้ว สิบสี่ กิโลเมตร ก็คือวิ่งทดสอบทดลองในศูนย์นี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่ม Paddle Shift นะคะ การใช้งานพี่ส่งคลิปวิดีโอให้เรียบร้อยแล้วทุกคันเนาะ หลังจากที่ลูกค้าโอนเงินนะคะ ขึ้นมาบนรถแล้วให้กดตกลงทุกครั้งนะคะ
สองนาฬิกาที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์มาเป็นหมู่คณะสำรองจองโต๊ะล่วงหน้าได้ที่โทรศัพท์ศูนย์เก้า
ถ้าจะเปลี่ยนทีมนะคะสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เข้ามาตรงตั้งค่าแล้วก็การแสดงผลทีมนะคะ
สองสามเจ็ด
ปึ๊บ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็เลือก blue อันนี้ตอนนี้พี่เลือกเป็น green สีเขียวนะคะ แล้วก็ red แดงนะคะ กดโอเคได้เลยนะคะ ก็จะมาตรงทีมก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอกสารนะคะ พี่จะใส่ไว้ในเล่มดำให้นะคะ เอกสารในนี้ในเล่มดำมีอะไรบ้าง ก็จะมีกุญแจสำรอง ส่วนอีกดอกหนึ่งก็จะอยู่กับเจ้าหน้าที่ส่งมอบรถนะคะ หรือว่าบางท่านเขาจะวางไว้ตรงนี้นะคะ กุญแจจะมีด้วยกันทั้งหมดสองดอกนะคะ ดอกหนึ่งเก็บไว้เป็นกุญแจสำรองเนาะ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานกล้องนะคะ ที่เป็นกล้องหน้าโมดูโลนะคะ ที่พี่แถมให้เนาะ แล้วก็จะมีตัวเบอร์ Honda ฉุกเฉินนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ นะคะ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถสามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ปึ๊บถัดมาในส่วนนี้จะเป็นสมุดรับประกันของรถคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้รถนะคะ ให้ลูกค้าจำง่ายๆเลยทุก หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หก เดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ ให้นำรถเข้ามาเช็คระยะเนาะ อันนี้ฟรีค่าแรงเช็คระยะให้นะคะ หมื่นกับ สองหมื่น กิโลแรกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสมุดคู่มือการใช้งานของรถคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานของรถคันนี้นะคะ ถัดมาในส่วนนี้จะเป็นสมุดคู่มือการใช้งานป้ายแดง ป้ายแดงเนี่ยเวลาที่เราจะเดินทางนะคะ ให้เราลงเล่มทุกครั้งเลยนะคะ เผื่อเจอด่านนะคะ ก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่ดูเนาะ อันนี้พี่เขียนให้แล้วนะคะ หมายเลขตัวถังหมายเลขเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าลงสถานที่ที่จะไปแล้วก็เวลากลับด้วยนะคะ ลองลอกๆเพื่อนดูข้างหน้าเอานะคะ เอกสารสำคัญนะคะ ทุกอย่างให้ลูกค้าเก็บไว้ในเล่มดำนะคะ อ่าเช่นอะไรบ้างสำเนาทะเบียนรถสำเนาทะเบียนรถเนี่ยลูกค้าจะได้ตอนที่ได้ป้ายทะเบียนป้ายขาวนะคะ รอป้ายประมาณ สาม เดือนเลย และป้ายแดงตามกฎหมายใหม่แล้วจะอยู่ได้แค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้น อันนี้ถ้าเกิดว่าครบ หนึ่ง เดือนแล้วรบกวนน้องท็อปขับเลี่ยงตำรวจให้พี่นิดหนึ่งนะคะ โอเค เอกสารทุกอย่างพี่จะเก็บไว้ในนี้ให้นะคะ แล้วก็จะมีเอกสารให้ลูกค้าเซ็นวันที่รับรถด้วยนะคะ พร้อมกับให้ลูกค้าฝากสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนมากับเจ้าหน้าที่ส่งมอบรถได้เลยนะคะ อย่างละ สอง ชุดเนาะตามที่พี่แจ้งเลยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณน้องท็อปและครอบครัวมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจเลือกซื้อรถยนต์ออนไลน์กับพี่แพมมี่นะคะ และไว้วางใจให้พี่แพมมี่ดูแลรถยนต์คันใหม่คันนี้นะคะ ใช้รถคันนี้ขอให้น้องท็อปเดินทางขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ